เอ้ามันถอดออกเสยวะ
อ่ะสวยใส่หน้ากาก
เจ้าเจ้าเจ้าใส่ไหม
สวยใส่หน้ากากโควิดดีกว่า หนูจะน่ารักขึ้นเลยนะ300%นี่
<laughs> เออหน้ากับโตนคือกันอยู่ดิหน้าย่นย่นจังหน่อยฮะฮันดิ คืออยู่โอ้ยหัวอยู่คนละมองเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา มันบ่ใส่
ใส่ให้ดูหน่อยลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใส่ให้ดูหน่อยเร็ว
แป๊บหนึ่งว่าสวยจะสวยกว่าเก่าไหม
เออจริงจริง
ใส่แล้วสวยขึ้น
นี่ไง
ใส่หน่อยอุ้ยคือว่ะ
<laughs>
พูดอะมีแขวพร้อม
เออมันกัดแม่มันกัด
มีแขวพร้อม เออโตอ้วนๆนาก็อ้วนๆบัดนี้ โอ้เอาบักข้าวเจ้าดีกว่าเอาบักข้าวเจ้า
บาดว่า บอ บาดว่านี่
บัดใส่ด้วยล่ะคือว่ะ
แม่น่ะใส่คือ
บัดใส่
แม่ใส่คือ
บักบัด
เบิ่งเอาทีว่าจะถือกล้องให้แม่น่ะใส่
มึงน่ะล่ะใส่คือแล้วบ่ มึงไปใส่บักข้าวเจ้า
บอกเขาเจ้ามาใส่บ่คือแม่น่ะใส่คือ
เจ้ามาเนี่ย บ่ มึงอย่ามาหล่อเล่นกับ
นี่พอดีหัวจะเลย
ระบบเดบัด ใส่บักเจ้า ใส่ไปให้พรเบิ่ง
เจ้าใส่เร็ว
เดี๋ยวพ่อก็มาใส่ให้พ่อดูสิลูก
เห็นว่ามันล้มนี่มันอยากให้แม่ใส่
บักบาด
แม่ใส่เร็ว
เอามึงใส่มึงก่อนขันสั่นแม่สิใส่
บอ <laughs> แม่ใส่ก่อนมาเดี๋ยวมาถือกล้องให้
ใส่ บักบาดมึงอย่ามาเล่นล้อเล่น
<laughs> มาเร็วๆ
<laughs>
เดี๋ยวข่อยใส่เบิ่ง
หามาดูบัดนี้ อ้วน คือมึงนี่ละบาด
เออ แม่ใส่ด้วยบัดนี้
บ่
แม่มาใส่เร็ว เออถือกล้องให้ <laughs> เอ๊ะเอาลงมาดีๆเอาลงมาดีๆเอาลงมาเออแม่ไปหยอกมันดูบัดนี้แม่ไปหยอกอีน้อยๆไหมอีน้อยๆอยู่ในบ้าน
เจ้า
แม่อีน้อยๆอยู่ในบ้านแม่
หายใจบ่อิ่ม
นี่
เฮ้ย
นั่นมันนอนอยู่นั่นน่ะ
มันคือบอกจากบ้านวะ เข้ากล้อง
<laughs> กลัวกลัว มันกลัว หนูกลัวอะไรลูกมันอย่าโยงงั้นอย่าโยง แห่เดี๋ยวนะแม่ นั่นยายลูกนั่นยาย
เอาไม่เร็ว
ให้ไปได้ล่ะอีนี่ มันบ่ได้อยู่นี่เด้ มันอยู่ใต้ท้องรถหรือเปล่า
เข้ากล้องมานี่เร็วมานี่ให้ยายอุ้มเร็ว
ไม่เร็ว นี่อย่าโยงอุ้มเร็ว <laughs> กลัวกลัว <laughs> เจ้าหยอกเจ้าหยอกมันนี่ไงยายยงนี่ยายยง
ว้า ยมาหายาย
เอ้ยยายยง
โอ้ ว่ามันเหี่ยวแตกกับมาสู้ลูกก่อน รัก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 
<laughs>
ได้ละบัด
ญาติ
ได้ละคลิปนึง